คู่รักของผมนะครับ อยู่เคียงข้างผมมาสิบสี่ปีคือหมายเลขหนึ่งครับคือหมายเลขหนึ่งครับคือหมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อดวงใจป้อมเปรมค่ะ ชื่ออุ๊กค่ะ อายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ทำอาชีพอะไรคะ
แม่บ้านค่ะ
แม่บ้าน
อ๋อเป็นแม่บ้าน
สิบสี่ปีเหรอรู้จักกันได้ยังไงคู่นี้
เขาเดินผ่านหน้าปากซอยบ้านครับผมรอรถสองแถวไปเรียนมหาวิทยาลัยครับ
แล้วสอยเข้าไปเลยเหรอ
เหรอ
ไม่ไม่สอยครับคือชอบเขาอยู่แต่เรามีแฟนแล้วได้แต่แอบมอง
อ๋อเราแอบมอง
แล้วทำยังไงถึงจะแบบได้ได้คุยกับเขาได้เจอ
บังเอิญเขาเป็นพี่สาวเพื่อนผมจังหวะผมไม่เจอน้องไม่เจอเพื่อนผมนาน ก็ไปหาเพื่อนแล้วก็ถามว่าเอ้ยพี่เลิกกับแฟนยังโสดยังอะไรอย่างเงี้ยครับ พอ
แล้วตัวเราอ่ะ
ตอนนั้นผมโสดแล้วก็ให้ให้เพื่อนนี่แหละครับเป็นคนเชื่อมซึ่งก็ได้พี่สาวเพื่อนมานะครับ คือผมอยากจะอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวความรักของผมครับเริ่มต้นเลยคุณพ่อคุณแม่ไม่สนับสนุนเลย
อ๋อ
แล้วก็แฟนผม
พ่อแม่ใครพ่อแม่เราเหรอ
คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ผมครับแล้วแฟนผมเองก็บอกว่าเรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้ ผมบอกว่า ความรักสามารถทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้
อ๋อ
เออ
เราลุยกันมาครับสู้กันมาออกจากบ้านมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งครับ ตะกร้าเสื้อผ้าลูกครับตอนนั้นลูกประมาณสามขวบ
เดี๋ยวนะลูกสามขวบที่บ้านยังไม่ยอมรับอีกเหรอ
ใช่ครับอาจจะเป็นเพราะผมเป็นพี่คนโตด้วย
อืม
ความคาดหวังกับคุณพ่ออาจจะอาจจะสูงเพราะผมมีน้องถึงสิบหกคนครับผมมีพี่น้องสิบหกคน
โอ้โห
อ๋อ
สิบหกคนต่อยมวยทุกคน
ทุกคนชกมวยหมดเลยใช่ครับครับ
หรอหรอ อ่ะเล่าต่อฮะตอนนั้นขับมอเตอร์ไซค์ไป
เหรอ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปไปนครนายกตอนนั้นหลอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าเลิกกับแฟนเพราะว่าคุณพ่อแม่บอกว่าถ้าถ้าเลิกกับเมียดูลูกให้ ไอเราก็หลอกไงเราอยากทำงานหาเงินสองคนผัวเมีย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ค่อยไปเอาลูกมาแต่ว่าพอดีคุณพ่อจับได้
อ๋อ
โทรตามเลยมาเอาลูกไปเลยนะ ผมสองคนใช้ความอดทนครับฟันฝ่าทุกสิ่งทุกอย่างญาติเขาเองก็ไม่ยอมรับผมญาติผมก็ไม่ยอมรับเขาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นครับว่าเรารักกันจริงแล้วเราทำได้
กี่ปีที่ที่เขาต้องยอมรับรับ
ประมาณห้าปีครับตอนนี้ถ้าจะพูดเขาคือคือสะใภ้เบอร์หนึ่งครับ
คุณอุ๊ตอนนั้นนะคุณอุ๊เสียใจไหมฮะที่แบบว่าอุ๊ยเขาไม่ยอมรับเราคุณอุ๊เสียใจไหมจ๊ะ
ก็เสียใจ นิดหน่อย
เขาเขาอดทนมากครับอดทนมากผมไปไหนเขาไปด้วยยืนเคียงข้างกันครับ วันที่ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูก ก็ไม่รู้จะทำไงก็อดกันแหละครับ วันรุ่งขึ้นฟ้าสางเจอเพื่อนก็ค่อยขยับหายืมเพื่อน เป็นแบบนี้ครับ สี่ห้าปี เราก็คุยกันครับให้กำลังใจกันจนจนกระทั่งวันหนึ่ง เรา เราดีขึ้นมาครับในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของ สสถานะทางครอบครัวทำให้เรามีทุกวันเนี่ยครับก็ อยากจะขอบคุณนะครับอยู่เคียงข้างผมทุกเวลาจริงๆ ผมเคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่ผมต้อง ติดคุกนะครับไปอยู่ในเรือนจำหนึ่งปีสี่เดือน
คุณ
แล้วเขาไม่ทิ้งผมเลยไปเยี่ยมผมเกือบทุกวันครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ผม
คุณอูอยู่ยังไง โอ้
ไม่มีทางทิ้งเขาแน่นอน ถึงวันนี้ครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้ผมสองคนมีปัญหากันผมตัดทิ้งครับ ผมเลือกครอบครัวเขาเพราะว่าเขายืนเคียงข้างผมมาตลอดสิบสี่ปีครับแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีกับผมเสมอมาครับ
อยากบอกอะไรกับคุณอูคะ
อยากบอกว่า จากวันนี้ไปจนวันสุดท้ายของเราทั้งสองคน เขาก็จะไม่มีวันทิ้งเธอ รักเธอเสมอ
รักเหมือนกันค่ะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคุณติ๊ฟนะคะแล้วขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนับจากนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าไม่อยากพลาดทุกความสนุกทุกความเคลื่อนไหวคอนเทนต์เด็ดโดนใจ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง กรุงกริงกรุงกริงที่
เซนเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะคะ
Zen Entertainment ด้วยนะครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนที